สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับค่ายโตเกียวมิวสิกล่ะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ได้เว้าไว้ล่ะค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้เพิ่นมีงานอยู่อำเภอปักธงชัยเนาะค่ะ จังหวัดนครราชสีมา แต่ว่าเป็นงานที่เพิ่นจัดเองว่านะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวไปฟังเบิ่งเนาะค่ะว่าเป็นจังไดค่ะพี่น้อง
ราม่าดายังเสนอเป็นยังไงแน่
ดราม่าอะไรไม่มี
คุณมีดราม่าไม่ใช่หรอ
ไม่มีดราม่าเลย
คุณ
ฮะกล้องบอสแหมขาวแต่ผู้เดียว
คุณทะเลาะใคร
ไม่มีทะเลาะกับลมกับแรงไป บ่มีอีหลีเด้อผู้เจ้าขาไม่เคยทะเลาะกับใครเลยนะ
หรอ
เออ
อย่าทะเลาะกันนะรักกันนะ
รักกันรักกัน
มีฮักกัน
ปราบปรามบ้าง
ฮักฮักกันแพ้กันกับสิยุ่มกันธรรมดาล่ะโตเกียวมันเป็นยังสีดอกเพิ่ม
เออเวลาว่างเขากะลบกันบ้างบ่ให้มัน
มึงเดี๋ยวไม่จอบมานี่
มาจอบ
ว่าบ้านบ้านมันไงบ้านบักไงนึงตลาดมีคนบักไล่นึงสี่แยกไหม
อีหลีอีหลี
เจ้าอยู่ใกล้บ่
ไม่ใกล้อยู่บางแค
กรุงเทพมันตี
แมน
แล้วมาแล้วมาได้ไงมันนี่
ก็จะมาอ่ายินดีแล้วก็ให้กำลังใจบอสเพราะว่าวันที่เปิดฤดูกาลก็ไปแต่เป็นไข่เนี่ยแต่ตัวเองเป็นไข้ก็
อ่า อืมก็เลยก็เลยไม่ไม่เต็มที่การมวน
แมนก็เลยบ่ได้เข้าไปก็อยากจะเข้าไปเอ่อก็มีอยู่
อืม อืมอืมอืม
ของมาให้เซอร์ไพรส์โย
โอเครอรอด้วยสันนะเด้อ
จ้า จ้ารออยู่ปุ่นเกือบเลิกปุ่นบ๊ายบาย
<laughs> อุ้ยสมยิงกับมาพี่น้อง เพิ่นต่อสู้ไปเพื่อนหูแต่บอกกันเนี่ยเขาบรุเขาตัวข้าวพี่น้อง สมยิงดาก็ไผ่พี่น้องบอกกันแนวเร็ว ไปอยากหูจัก เขาด่ากันเพราะอะไรบอกบอสบิ๊กซี บอสบิ๊กตกข่าว ตกข่าวถาปณี เมื่อนี่ ขาร่างการโอ้ยที่สูงกว่า แต่ปกติก็อยู่สูงแท้ วันนี้เสี่ยวมาก คนใดก็เสี่ยว ทุกอย่างเกิดความเสี่ยว เบนอยู่ใส่ละเบนเอาปากกันนี่คือบอกไม่มาล่อง แรงมากจากประเทศไหนไต้หวันหรอ พี่น้องอันนั้นอันนี้ วันนี้น่ะ ถ้าซื้อบัตรกลุ่มปิดน่ะ ซื้อซอยไฟเด้อพี่น้อง งานข่อยได้นี่ข่อยว่าจัดเองข่อยจิเน้นเน้นมือนี่ข่อยจะหาตั้งหาพันคนเอง พ่อป่ะล่ะ สี่พันกันแล้วเนาะ ขอบคุณพี่สาไต้หวันด้วยเนาะ ของมาจากไต้หวันพี่น้อง สมหญิงนั่งดาผู้ใดวะ
มาตั้งห้างก่อน
หูบอ สุดยอดเลย
เออเดี๋ยวพอติดวันนี้
ฮะ หรอ ฉันไม่รู้ใครทะเลาะกันนะอย่าต้องพูดแต่บ้าน ด่ากันเป็นเป็นตายคนนี้
ใช่ คือมันต่าง
อุ้ยน่ารักมากขนมจากพี่สาพี่สาปะเนี่ยถือคนปะเนี่ย อุ้ยเป็นตาแซ่บอุ้ยเป็นตาแซ่บมาก ทำไมมาลองแบบเป็น งานบอสบิ๊กเอกพี่น้องซื้อบัตรซอยเนี่ยพี่น้องคุ้มปีซอยเนี่ย ก็ได้ค่าสังกะสีซอยกันตัวเฮา
รีเสียบไหมก่อน
จัดเองไม่ได้แบบว่าไม่มีคนจ้างนะพี่น้อง ล้างมือกับเรื่องจัดเองเพราะล้างมือกับจัด สมมติว่าเดือนหนึ่งมีสามสิบงานใช่ไหม เบิ้ง
เขาพูดว่าเก่งว่ะเสียบถือวัน
อ่ะคืออะไรเอาไม้มาเอาไม้มา เมื่อนี้จักสี่พันคนกับพ่อมีแห้งใจละพี่น้อง บอกหาพันดอก งานจ้างกับหลายอยู่แต่ว่างานปิดเองมันกัน ถ้ามันได้หลายมันก็หลายไปเลยพี่น้องมันกับพ่อได้ค่าออฟฟิศอย่างเฮาสั่งออฟฟิศคุณพ่อสวัสดีครับ เฮ้ยไหนแน่จ้อยหมดแล้วแรงง่ายหลาย มื่อนี้เอาสี่พันเด้อ บ้านใหญ่อยู่มื่อนี้ ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังฮัลโหลฮัลโหล เบอร์นะสีไฟเด้อเบน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ไล่สวดอยู่พ่อคุณพ่อสมัย สุดหล่อ
ลุยงานเต็มที่
เขาเยินบ่ บ้านหยังมาสั่นบ้านตะขบเป็นบ่ บ้านตะขบ เมื่อกี้ขี่ผ่านมาตลาดคนเยอะมากแบบเต็มแบบเหมือนตลาดอำเภอเมืองอ่ะจนตื่น ผ่านมาตะกี้เอาลูกนอนก่อนนะคะเดี๋ยวออกไปสั่น วันนี้มาซื้อบัตรกลุ่มปิด ช่วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จะได้ค่าสังกะสีจะได้ค่านั่นค่านี่ วันนี้ขอบคุณงานเจ้าภาพเข้ามาสามคิว อำเภอปากต้องใช่ปีนี้ เดือนนี้บอเกิดเลยมือนี้เดือนหน้าวันที่แปดกับวันที่ของเกา เดือนท่านมากับมาอีกคิวหนึ่งมกรากับอีกคิวหนึ่งสู้เดือนเดือนละเทือ อำเภอปักธงชัยจ้างสามสามคิวเลยปีนี้ พระแม่มันหนีตายมันหนีตายมันนี่ ตายละบันนี่
ถ่ายรูปไว้ โทรศัพท์ฉันจะใส่มา
ลำใหญ่มากเดินเดียงด่างมาก
ไม่มัน
เขาเปิดไฟแล้วพี่น้องเปิดจอแล้ว
มันขึ้นไปข้างบนเยอะมันก็จะติดกลางถ้ามันลงมาข้างล่างมันก็จะหงาย
วันนี้งานบอสบิ๊กนะครับงานบอสบิ๊กฝากพี่น้องแบบอุดหนุนบัตรด้วยแล้วก็ ฮัลโหลปัวข้าวหนึ่งเขาเลยออกมา หกโมงละมื่อนี้ มื่อนี้ไม่ใช่ฝนเพราะว่ามันเป็น มันเป็นเมฆอันหนาหนาว มันเมฆหน้าหนาวนะครับ ดังแล้วครับโอเคขอบคุณนะครับดังแล้วดังแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว ชิต้าคลองบอก ชิได้หนี
ตอนนี้เรามาไล่ที่บอลแล้วนะคะ
ไม่ไหวยังวะ ลืมละที่ไหนอามลืมเรา มาจัดเอง อ๋อมันก็มีมันก็มีงานจัดเองบ้างแต่ว่าหลังจากที่เราเปิดวงมาเนี่ยงาน งานจัดเองก็ได้เขี่ยออกตั้งหลายงานแล้วใช่บ่มันบอเพราะงานมันเข่า
งาน งานเจ้าภาพของอะไร
เออ หมายความว่างานเจ้าภาพยี่สิบสมมติว่างานเจ้าภาพสิบแปดงานอีกสองสี่อีกสองงานสี่งานห้างานเนี่ยเราก็อาจจะอัดยัดลงเองพี่น้อง เราเราชิวๆอยู่แล้ว แต่มือคือจังเพิ่นจ้างไปยังสี่มือมือไปพูดเรื่องสิเพื่อจะหาพันหกพันสามร้อยคน นั่นสั่นแหละพี่น้องคันถือมือคนแบบว่ามือมือคนหยุดน้ำมือถือบุญบ้านนะสิ อืม
บาทก็เพื่อนนะคะเนี่ย
เอออำเภอสังขะ
ยี่สิบแปด
ใครเขียนชื่อป้าย
ลากไปลากไป
เฮ้ยเสียหายหลายแสนเขามา
ลากไป
ไทยเมียงเขาเลยมาเซลฟี่ป่ะ
พ่อ
อำเภอเราเปลี่ยนชื่อเหรอครับพนักเตรียมอยู่
พ่อก็ไม่ติดพ่อก็ไม่ได้เงินกันตัว ติดอย่างเดียว
ออกข้าวไปเขาเขาหัวเขาหัว
เออ
เขาหัวหล่อเฮา
เออเอา
แต่ว่ากับไปตลกไปแล้วว่าแต่ว่ากับ
กัน
สีสันไปแต่ว่ากับจะผิดอะไรดูดูอะไรด้วย
พ่ออะไรพ่ออะไรพี่น้องเซลเนี่ย
สวัสดีพี่แท็กพลันยูด้วยนะครับ